อันนี้เป็น EP บอกรักแฟนคลับ รายการคนละเป็ก
อลังการดีนะ
อลังการมาก
วันบอกรักนี่มีปีละครั้ง
กินไม่อั้น เครื่องดื่มอาหารทุกอย่างจ่ายแล้วจบรอดูใคร
เราดูเป๊ะ
อยู่กันอย่าง
คนขอถ่ายรูปเขาหูตลอดเลยนะ
เมื่อฉันเองก็เป็น
ทุกคนบอกว่าพี่เป๊กเอาศิลปินต่างๆมาได้ไง
แฟนคลับหลายๆคนมองภาพคุณเปลี่ยนไป
มันเปิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นมาคะ
คนละเป็กไง
คะ
เก็บเธอไว้ เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
เปิดประตูรักหน่อย
หนึ่งเดียวเท่านั้น ว่า รักเธอ